สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะ นี่บอนสีสวยๆนะคะ นี่ต้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าใบไม่เหมือนกันนะคะ ต้นเดียวกันแต่ใบไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นใบนะคะ นี่ใบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ต้นเดียวกันแต่ใบไม่เหมือนกัน ดูความเป็นลายไทยนะคะ เป็นคล้ายๆลายไทยสวยมากๆนะคะ นี่ใบนี้นะคะ ใบนี้ก็ยิ่งสวยนะคะ เหมือนลายไทยเลยนะคะ ออกขาวๆเขียวนะคะ เข้มๆนะคะ แล้วก็จะมีนี่ออกเป็นสี ออกเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่าคะ นี่ออกเป็นสีน้ำตาล เป็นใบเดียวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกๆนะคะ ที่เราผ่าทำจำนวนมันเป็นหัวบอนสีนั่นเอง ต้นนี้นะคะ มีนามว่าต้นบอนสีบันดาลทรัพย์ ชื่อไพเราะไหมล่ะคะ ชื่อไพเราะไหม นี่ต้นบอนสีบันดาลทรัพย์นะคะ เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ เพื่อนๆนี่ดูใบสวยงามมากๆ บอนสีบันดาลทรัพย์นะคะ ชื่อดีชื่อเพราะชื่อไม้มงคลนะคะ นี่ก็จะมีลูกๆที่เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ เราก็จะมาแบ่งใส่กระถางนะคะ แบ่งใส่กระถางเพื่อจะทำจำนวนต่อไปนะคะ ก็จะมีไม่กี่ต้นนะคะ เพราะว่าหัวมันเล็กนะคะ พอผ่ามันก็จะได้แค่นี้ นี่เราก็จะผ่าทำจำนวนต่อไปนะคะ บอนสีบันดาลทรัพย์ชื่อเพราะจริงๆนะคะ บันดาลทรัพย์ สมบัติบันดาล ของที่เราต้องการเนี่ยชื่อดีชื่อเพราะนะคะ บันดาลทรัพย์นี่นะคะ ต้นเล็ก พอกัดออกมานะคะ ใบก็จะสวยมากๆ ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะคะ หัวยิ่งแก่ยิ่งสวยยิ่งกัดสวยนะคะ แต่ถ้ามันอ่อนอยู่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ มันยังเขียวๆอยู่ แต่พอมันโตขึ้นไปนะคะ มันจะสวยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ มี3ใบนะคะ ใบไม่เหมือนกันสักกับใบนะคะ นี่ก็เงาเลยนะคะ ใบออกสีเงา นะคะ เหมือนกระดาษเลยนะคะ เป็นใบที่แบบ เหมือนของปลอมมากเลย แต่ไม่ปลอมนะคะ ใบสดสวยนะคะ ดูใบนะคะ สีน้ำตาลสวยสวยนะคะ เงาวับเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำจำนวนต่อไปกันเพื่อนๆ